ขออนุญาตคุณผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ไอตัวแสบไม่มาฝนตกวันนี้ ตัวแสบไม่มาครับ นี่ อนุโมทนาบุญครับให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ ผมทำบุญเผื่อให้ครับ เฮ้ยมันมาแล้ว ไอตัวแสบมันมาแล้ว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมานี่เลย มานี่เลยมา มา นี่เลย อย่าไปหลับที่ไหนมา โอ้โห โอ้โห อย่าไปหลับมาเลยเหรอ โอ้โหแอบไปหลับมาครับผม เฮ้ยแอบไปหลับมา เฮ้ย นี่เลย ไปหลับแล้วเหรอ แอบไปหลับมาเหรอ เฮ้ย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 แม่มันมาแล้วครับ แม่มาแล้ว แม่มาผม แกแอบไปหลับที่ไหนมาฉันเรียกแกไม่มาฮะ แล้วแกไปหลับที่ไหนมาฉัน เรียกแกแกไม่มาฮะนี่ครับ แกหลับที่ไหนมาเนี่ยตัวแสบนะครับ เรียกไม่มามาโผล่มาตอนนี้ จะเก็บอาหารอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยไปแอบหลับมา แอบหลับมาแน่นอนครับเนี่ย ไปนอนมาครับเนี่ย นี่ลงมาโอเคมาครับมา ลง อะไรให้กินนะ ลงมาลงมาลง เฮ้ยไอ้ตัวนี้วะโอ้โหหน้างอเลย หน้างอเลยเนี่ย ลงมา ดูกันนะ ครับผมเดี๋ยวผมเทให้มันกินก่อนครับมันเริ่มงอนผมแล้ว เทนึงครับ แกนี่ หายไปไหนมาฮะไอ้หน้าหมี เทให้ตรงนะขนร่วงครับ ดึงมันแรงขนร่วงครับเนี่ย ดึงมันแรงครับขนร่วงนะครับ กินนะจะกินนะจะกิน เดี๋ยวผมเทมันนะครับแป๊บนึงครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ